คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมมีแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่ 16 เดือนมีนาคมปี 64 มาฝากนะคะหวยออกวันอังคารนะคะเพื่อนๆ ขึ้น 3 ค่ำเดือน 5 นะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะเราไปดูผลของวันที่ 1 เดือนมีนาที่ผ่านมากันก่อนนะคะ หลุดนะคะหวยออกวันจันทร์เนาะอันนี้ไม่เข้าเลยนะคะหวยออก538นะคะเพื่อนๆแล้วก็73เนาะ เลขข้างแรมเดือน ข้างแรม เดือนดับนะคะเพื่อนๆแรม3ค่ำเดือน4ค่ะหลุดนะคะไม่เข้าเลยเนาะเลขในตารางก็ไม่มีเลยนะคะไม่มีเลข8ไม่มีเลข3เลยนะคะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อนะคะ วันอังคารค่ะเพื่อนๆขึ้น3ค่ำเดือน5นะคะเลขในตารางวันอังคารนะคะเพื่อนๆมีเลข3เลข0เลข5 7 4เลข8แล้วก็เลข1นะคะส่วนเลขวันอังคารขึ้น3ค่ำเดือน5นะคะเพื่อนๆมีเลข5เลข9เลข3 4 7 2 6แล้วก็0นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวต้อมจะเรียงให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ฝั่งวันอังคารนะคะเพื่อนๆฝั่งวันอังคารจะมีเลข0ค่ะ1 3 4 5 7แล้วก็8นะคะส่วน ของตารางขึ้น3ค่ำเดือน5นะคะจะมีเลข0 2 3 4 5 6 7แล้วก็9นะคะเลขที่ชนกันนะคะเพื่อนๆจะมีเลข0นะคะ มีเลข0มีเลข3เลข4เลข5แล้วก็เลข7นะคะสำหรับเลขที่ชนกันนะคะของวันอังคารแล้วก็ขึ้น3ค่ำนะคะเดือน5นะคะเป็นส่วนของวันอังคารเหมือนกันนะคะแต่เป็นข้างขึ้นนะคะเพื่อนๆเลขชนกันก็จะมีเลข อย่างที่บอกเลยนะคะเพื่อนๆเรามาดูเลขเด่นกันเลยนะคะเลขเด่นนะคะจะเป็นเลข7กับเลข3นะคะเลข7กับเลข3ต้อมจะเจาะเลขให้ ตัวละ3ชุดนะคะเพื่อนๆเลข7ก็จะมี71นะคะ71 73 79อันนี้ออกไปแล้วนะคะกัน37ก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่ต้อง คำนวณมาได้แบบนี้นะคะแล้วก็เลข3จะมี31ค่ะ35 38นะคะ31 35 38ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข5นะคะตัวกันกันเลข5เนาะมี52ค่ะ54แล้วก็59นะคะส่วนอันนี้เป็นเลขที่ต้อมชอบนะคะ ชอบส่วนตัวเนาะเพื่อนๆคะต้อมชอบ14ค่ะ14 74 81 94ค่ะเพื่อนๆชอบตัวเดียวกับต้อมก็ตามได้นะคะ ชอบก็ตามนะคะถ้ายังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องนำไปเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆคะ อย่างที่ต้อมบอกถ้าเพื่อนๆชอบ ก็ตามที่ต้อม เลขที่ต้อมเขียนให้นะคะหรือว่าเพื่อนๆจะนำเลขในตารางวันอังคารและขึ้น3ค่ำเดือน5นะคะไปจับชุดเลข2ตัวเองนะคะ จับชุดเลข2ตัวเองแล้วก็3ตัวเองได้เลยนะคะเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งเลขรูดนะคะนำ เลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะเพื่อนๆวิ่งเลข7ค่ะ รูดเลข3นะคะ เพื่อนๆคะซื้อหวยอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมกลับ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะต้อมสนับสนุนให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเพื่อนๆไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะอย่าลืมแคปหน้าจอเก็บไว้ด้วยนะคะ หรือว่าจะแชร์ไปยังเฟซเนาะ อีกไม่กี่วันหวยรัฐบาลไทยจะออกแล้วนะคะเพื่อนๆกลับไปดูย้อนหลังในเฟซเพื่อนๆได้นะคะถ้าแชร์ไปที่เฟซเนาะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย